ผ้าไหมพันธุ์ดี ผ้าไหมมัดหมี่งาม ระบือนามไก่ชน ท้องถิ่นคนธรรมะ ภูพระธาตุดอยอ่างกุ้ง ตำบลเหล่าพลค้อตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอโคกศรีสุพรรณ มีระยะทางห่างจากอำเภอประมาณ 10 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดสกลนครประมาณ 30 กิโลเมตร ตำบลเหล่าพลค้อมีเนื้อที่ทั้งหมด 36 ตารางกิโลเมตร หรือ 22,500 ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตร 9,787 ไร่ ชาวตำบลเหล่าพลค้อเป็นชนเผ่าภูไทย ที่อพยพข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 จากกลุ่มเล็กๆ และขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันมีประชากรทั้งสิ้น 5,809 คน แยกเป็นชาย 2,892 คน หญิง 2,917 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้าน การพัฒนาตำบลเหล่าพลค้อนั้น ได้ยึดหลักวิสัยทัศน์ที่ว่า ประชาชนจะได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ภายใต้การบริหารการจัดการที่ดี บ้านห้วยยาง ตำบลเหล่าพลค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นหมู่บ้านที่ได้ผ่านความทุกข์ยากแร้นแค้น เนื่องจากมีข้าวไม่พอกิน ตั้งแต่ปี 2524 ทำให้หลายครอบครัวต้องอพยพย้ายถิ่นไปอยู่ที่อื่น บางปีประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ชาวบ้านอดอยากไม่มีข้าวกิน ทำให้ชาวบ้านห้วยยางต้องเอาสิ่งของไปแลกข้าว ขอข้าวจากหมู่บ้านอื่นมากิน เพื่อประทังชีวิต จนหนังสือพิมพ์เดลินิวส์พาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง ว่าพบหมู่บ้านขอทานแห่งแรกของจังหวัดสกลนคร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาสำรวจการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยางด้วยพระองค์เอง ในปี 2527 โดยมีพระราชดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยางขึ้น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากความแห้งแล้ง และความยากจนให้กับราษฎร บ้านห้วยยางและพื้นที่ใกล้เคียง กรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2528 และในวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2532 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ พื้นที่ทำกินของชาวบ้านห้วยยาง มีความอุดมสมบูรณ์ มีน้ำในการทำนาได้ปีละ2 ครั้ง ทำให้ไม่อดอยากยากแค้นเหมือนอดีตที่ผ่านมา เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกร นายพิทักษ์บริพิตร อดีตนายอำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อ พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนอำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมกันดำเนินการก่อสร้างศาลาทรงงานร.9 เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา โดยได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันที่ 9 ธันวาคม 2553 โดยมีนายอำนาจ ผการัตน์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงสถานที่ใกล้เคียงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่อไป นอกจากการทำนาแล้ว เมื่อมีน้ำพอเพียงในการทำการเกษตร ชาวบ้านได้รวมกลุ่มกันปลูกพืชฤดูแล้ง เช่น ถั่วลิสง ยาสูบ มันฝรั่ง เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และยังได้รวมกลุ่มกันเพาะพันธุ์กล้าไม้จำหน่าย โดยเริ่มรวมเป็นกลุ่มในปี 2542 มีสมาชิกในขณะนั้น 27 คน เมื่อมีความชำนาญได้มีการเพาะกล้าไม้หลายชนิดเพิ่มมากขึ้น ตามความต้องการของลูกค้า ปัจจุบันมีการเพาะกล้าไม้มากกว่า 60 ชนิด โดยเฉลี่ยมีกล้าไม้หมุนเวียนตลอดทั้งปีประมาณ 30 ล้านต้น สมาชิกมีรายได้จากการขายกล้าไม้ประมาณครอบครัวละ 10,000 ถึง 15,000 บาทต่อเดือน และมีพ่อค้ามารับซื้อถึงสวนไม่ต้องไปเร่ขายเหมือนแต่ก่อน การเพาะกล้าไม้ของชาวบ้านห้วยยาง นอกจากทำให้ชาวบ้านมีรายได้แล้ว ยังทำให้ทุกคนในหมู่บ้านมีงานทำ และทำให้มีคนรู้จักบ้านห้วยยางมากขึ้น ในฐานะที่เป็นหมู่บ้านที่มีความชำนาญในการเพาะพันธุ์กล้าไม้ นอกจากนี้ยังได้มีการรวมกลุ่มสตรีทอผ้าไหม ที่รวมกันสร้างงานศิลปะผ่านลายผ้า ได้อย่างวิจิตรงดงาม และส่งขายเข้าโครงการศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ บ้านห้วยยางซึ่งติดกับเทือกเขาภูพาน เป็นป่าต้นน้ำ ในทุกปีจะมีประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยอ่างกุ้ง ชาวบ้านจะร่วมบริจาคพันธุ์กล้าไม้เพื่อนำไปปลูกร่วมกับหมู่บ้านอื่นๆ ที่ขึ้นไปสรงน้ำพระธาตุดอยอ่างกุ้ง และยังได้มีการร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำตามร่องน้ำต่างๆเหนืออ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง และห้วยน้อย เพื่อกักเก็บน้ำและคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ บริเวณผืนป่าภูพาน จากเดิมที่ชาวบ้านห้วยยางประกอบอาชีพทำนาเพียงอย่างเดียว แต่หลังจากการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโทห้วยยาง ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วเสร็จในปี 2532 ทำให้ชาวบ้านมีน้ำอย่างเพียงพอตลอดทั้งปี ชาวบ้านห้วยยางจึงได้พลิกฟื้นชีวิตจากหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดในจังหวัดสกลนคร กลับมาเป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ที่ชุมชน หน่วยงานราชการ และสถานศึกษาหลายแห่ง ให้ความสนใจเข้ามาศึกษา โดยเฉพาะ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาพัฒนาชุมชน ได้ส่งนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ ทำวิจัยชุมชนต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี 2553 ประกอบกับได้มีการสร้างอุโบสถดิน วิเวกอาสมกุฏิดิน และพระเจดีย์แห่งแรกในประเทศไทยขึ้นที่บ้านห้วยยาง สำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากเรือนจำชั่วคราวเขากลิ้ง จังหวัดเพชรบุรี และแรงงานจากเรือนจำจังหวัดสกลนคร ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2554 นอกจากนี้ มีการค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์ ที่บริเวณภูยางอึ่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อได้เดินสำรวจร่วมกับกรมทรัพยากรธรณีวิทยา ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง สามารถพิสูจน์สายพันธุ์อยู่ในกลุ่มสยามโมไทลานัสอีสานแอสซิส กลุ่มสยามโมซอรัสสุทีทอนี่ และสายพันธุ์ภูเวียงโกซอรัสสลินทอเน่ นับเป็น3สายพันธุ์แรก ที่พบที่จังหวัดสกลนคร พร้อมสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งในพื้นที่ จึงได้มีพิธีเปิดแหล่งท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ ในปี 2553 โดยนายอำนาจ ประการัตน์ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ทำให้มีผู้มาศึกษาดูงาน และท่องเที่ยวในชุมชนมากขึ้น
ลา คำนางลากันเช้าคำนางขันจบจังน้องละขันงามงามจังน้องหาผัวขันให้สมเภาละขันคู่หมูคู่หมูคู่หมูเข้าเมาไอ้คืออายเจ้าจะเอาขันแม่นได้กันแล้วให้เจ้าเบิ่งเฮือนซานละขันทำงานแนวใดให้ใส่ใจ แนวนั้นละรีบขยันขันเรื่องความดีกับแม่น้องพี่ปฏิบัติสามีอย่าเป็นคนนอกเกียรติข้านขันงานยุ่งละแม่นเวียกหลายพึ่งเศร้าสองเศร้าเก้ากันเขาเฮือนขันหูจักบ่กันเฮ้ยได้หูแน่บ่บนบางให้บอกมาหูเดียวนี้ล่ะเป็นจริง